คุณผู้ชมรู้จักนี่ไหม ขิงสด มะกรูด อาจารย์ปานเทพเป็นคนแนะนำมา อาจารย์ปานเทพบอกผมบอกว่าขิงเนี่ยมันให้ความร้อน มันจะเสริมธาตุไฟ วิธีการก็คือว่าไปซื้อขิง มาจากตลาดขิงสดนะฮะ ปอกให้หมด หั่นเป็นแว่นๆแล้วต้มแล้วก็เอามะกรูดเนี่ย ปอกผิวนะฮะให้เป็นชิ้นเล็กๆๆแล้วก็ใส่ไปด้วยแล้วก็ผ่าครึ่งแล้วต้มทั้งมะกรูดและขิง ผมให้เด็กที่บ้านต้ม เมื่อเช้าก็ทานกันตอนเช้า นะฮะ ถ้าต้องการมีรสหวานนิดหน่อยผมก็ใส่ น้ำตาลมะพร้าวหรือผมก็ใส่น้ำตาลทรายแดงนะฮะ กินแล้วมันร้อนทั้งตัว ร้อนทั้งตัวนะฮะซึ่งอาจารย์ปานเทพบอกว่าผมเนี่ยอายุ70กว่าแล้วธรรมดาแล้วธาตุไฟเนี่ยผมต้อง ด้อยสัก 20-30% แต่ปรากฏว่าธาตุไฟผมเนี่ย เต็มเปี่ยม ยังรุนแรงและยังเข้มแข็งกว่าคนรุ่นหนุ่มซะอีก อาจจะเป็นเพราะว่าผมทาน น้ำมันมะพร้าว น้ำมันมะพร้าวหีบเย็น ผมทานวันละ4ช้อนโต๊ะผมทานมา10ปีละเกือบ20ปีไม่เว้นเลยสักวันหนึ่ง ตัวนี้เนี่ย มันจะช่วยให้เรา สร้างความร้อนขึ้นมาในตัวเราเอง นะฮะและในขณะเดียวกันมันเป็นตัวป้องกัน ภัย ได้ดีที่สุดในเรื่องของโควิด -19 ก็แน่นอนที่สุดนะครับ การป้องกันนี่ไม่ได้หมายความว่าพอท่านทานแล้วท่านจะมีสิทธิ์ไปเที่ยวกอดคนติดเชื้อหรือว่าไปเอาน้ำลายเข้ามาให้ถูกตัวเราไม่ใช่ หมายความว่าโอกาสที่เชื้อมันจะมาหาเราโดยที่เราไม่ได้ไปถูกอะไรมันเนี่ยมันจะเข้าหาเรายากมากขึ้น และในขณะเดียวกันมันก็ดีกับร่างกายด้วย แล้วเช้าขึ้นมาท่านผู้ชม ผมจะทานน้ำมันมะพร้าว หีบเย็น น้ำมันมะพร้าวหีบเย็น4ช้อนโต๊ะ ทุกวัน ทุกวันผมได้ เคล็ดลับอันนี้มาจากอาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์ผมเคยเรียนอาจารย์ปานเทพว่าอาจารย์ครับ เล่าเรื่องน้ำมันมะพร้าวที่เป็นวิทยาศาสตร์ให้ผมฟังหน่อยได้ไหม เพราะผมเชื่ออาจารย์มาเทศว่าทานน้ำมันมะพร้าวแล้วดี แต่ผมยังไม่รู้รายละเอียดมากนะอาจารย์มาเทศท่านก็เลยทำเอกสารมาให้ แต่ผมคิดว่าผมคงไม่อ่านให้ฟังหมดหรอกเอาที่สำคัญแล้วกันท่านผู้ชมเชื่อหรือเปล่า10 ปีแล้วท่านผู้ชม ตั้งแต่ผมทานน้ำมันมะพร้าวเนี่ยผมไม่เคยเป็นหวัดเลยแม้แต่ครั้งเดียวในรอบ10 ปีที่ผ่านมาไม่มีท่านผู้ชมทั้งหวัดเล็กหวัดใหญ่ก็ไม่เคยเป็นแล้วก็ผมเพิ่งมารู้ทีหลังจากอาจารย์ปานเทพว่าน้ำมันมะพร้าวมีส่วนเสริมสร้างเซลล์ในสมอง อาจารย์ปานเทพเล่าผมฟังว่าที่สหรัฐอเมริกานั้นเริ่มมีคนทดสอบวิจัยน้ำมันมะพร้าวกับคนที่เป็นโรคอัลไซเมอร์ เขาบอกคนที่ไปทานน้ำมันมะพร้าวแล้วเนี่ยความทรงจำ จะดีเซลล์สมองจะเพิ่มมากขึ้น และอีกประการหนึ่งนอกจากมะพร้าวแล้วเนี่ยท่านผู้ชมรู้ไหมผมเป็นคนชอบกินน้ำขิง ผมทานน้ำขิงเนี่ยวันหนึ่งประมาณ 3-4 ถ้วยกาแฟอย่างนี้ ขิงไม่ใช่ขิงซองเลยนะผมให้ คนที่บ้านไปซื้อขิงสดมาจากตลาด ปอกเสร็จเรียบร้อย หั่นเป็นแว่นๆๆแล้วก็ต้มน้ำขิงสด ร้อนๆแล้วผมทานอะไรก็ใส่พริกไทยมากๆก็ปรากฏว่าอาจารย์ปานเทพก็เลยบอกว่าเนี่ย แพทย์แผนทางเลือกหรือแพทย์แผนโบราณเนี่ย ระบุว่าน้ำมันมะพร้าวพริกไทยและขิง นะฮะ นี่คือเคล็ดลับในการ ป้องกันตัวเองจากโควิด แล้วเป็นการป้องกันโรคนะฮะ อาจารย์เทพเขียนมาบอกว่า พอคนเราเนี่ยอายุเริ่ม50 ปีขึ้นไป ธาตุไฟจะหย่อนลงไป ระบบคุ้มกันเริ่มตกลงคราวนี้เกิดปัญหาธาตุลมมากขึ้น คือโรคที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวเช่นโรคประสาท สารสื่อประสาทการปวดตามร่างกายการย่อยอาหารเสื่อมลงเป็นโรคเบาหวานง่ายท่านผู้ชมลืมบอกไปผมไม่ได้เป็นเบาหวานเลยแม้แต่นิดเดียว ระดับน้ำตาลผมปกติท่านผู้ชมครับ73ความดันผมก็ยังคงอยู่ที่120ถึง130หัวใจอยู่ที่80นะฮะ perfect ครับ เป็นโรคเบาหวานง่ายโรคหลอดเลือดต่างตีบลงนี่หมายถึงคนอายุ50ปีขึ้นไปนะฮะ ความเคลื่อนไหวช้าลงสมรรถภาพทางเพศเสื่อมลงอ้วนมากขึ้น ทั้งหมดนี้คือความเป็นไปของธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอาหารเครื่องดื่มก็ล้วนแล้วแต่มีธาตุจะมาช่วยเสริมความเติมความกำเริบหย่อนพิการของ ธาตุในร่างกายเราอาจารย์ประเทพก็ได้บอกว่า น้ำมันมะพร้าวเนี่ย เป็นน้ำมันที่มีขนาดโครงสร้างโมเลกุลที่สั้นกว่าไขมันชนิดอื่นทั่วโลก หมายความว่าน้ำมันมะพร้าวเป็นพลังงานความร้อนให้กับร่างกายเร็วที่สุด จึงตรงกับตรงซึ่งตรงกันข้ามเลยนะท่านผู้ชมในความเชื่อที่ว่าไขมันทำให้อ้วนหรือภาษาการแพทย์ปัจจุบันพบว่ามันเป็นไขมันที่เพิ่มการทำงานของฮอร์โมนไทรอยด์ ที่จะทำให้การเผาผลาญดีขึ้น อาจารย์ประเทศบอกมาว่าการเสริมธาตุไฟคือผมเนี่ยเสริมธาตุไฟผมด้วยน้ำมันมะพร้าวนี่เองทำให้พลังงานความร้อน หย่อนลงช้ากว่าคนทั่วไป จึงเป็นการรักษาระดับฮอร์โมนที่เป็นความร้อนให้ดำรงให้นานที่สุด เพราะการเผาผลาญที่สูงขึ้นจะช่วยนำคอเลสเตอรอลไปผลิตเป็นฮอร์โมนทั้งเพศชายและหญิงให้ได้มากขึ้น คนที่ดื่มน้ำมันมะพร้าวเป็นประจำจึงดูอ่อนวัยกว่าคนวัยเดียวกันท่านผู้ชมครับดูหน้าผม73แล้ว ถ่ายดูหน้าเหมือนคนอายุ73ไหมครับ หลายคนบอกคุณซื้อทำไมหน้าเด็กผมก็ไม่รู้ทำไมผมหน้าเด็ก นะฮะ แต่ผมรู้อยู่อย่างเดียวนั่นเองฮะว่า ผมเป็นคนที่ระวังและผมเป็นคนที่ชอบภูมิปัญญา ทางตะวันออก นะฮะไม่ว่าจะเป็นแพทย์ทางเลือกหรือว่าอะไรก็ตาม เพราะผมเป็นคนชอบป้องกัน มากกว่าชอบรักษา อาจารย์ประเทศก็เลยบอกว่า น้ำมันมะพร้าวจะมีส่วนสำคัญในการชะลอความเสี่ยงโรคสมองเสื่อมให้ช้าลง นะฮะ แล้วก็น้ำมันมะพร้าวให้พลังงานความร้อนจึงกลายเป็นพลังงานที่ช่วยเสริม สร้างระบบคุ้มกันเพราะการแบ่งเซลล์เม็ดเลือดขาวในร่างกายจะทำได้ดีเมื่อร่างกายมีพลังงานความร้อน และการทำงานของฮอร์โมนไทรอยด์ก็ไม่หย่อนลง นะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วอาจารย์ประเทศบอกว่าน้ำมันมะพร้าวมีกรดไขมันชนิดหนึ่งชื่อกรดลอริก กรดไขมันชนิดนี้มีอยู่ในน้ำนมแม่ของมนุษย์ ที่เวลาลูกกินน้ำนมแม่แล้วจะมีระบบภูมิคุ้มกัน แต่น้ำมันมะพร้าวมีกรดลอริกที่อยู่ในน้ำนมแม่ สูงกว่าน้ำนมแม่ในมนุษย์อีก แล้วงานวิจัยในช่วงหลังพบว่ากรดลอริกในน้ำมันมะพร้าวออกฤทธิ์ ฆ่าเชื้อหรือต้านจุลินชีพได้หลายชนิดรวมทั้งแบคทีเรียตัวร้ายไวรัสยีสต์และเชื้อรา นี่คือคำตอบว่าทำไม10 ปีที่ผ่านมาผมไม่ได้เป็นหวัดเลย ผมอยู่ในเรือนจำ2 ปี 11 เดือนกับ 27 วันผมก็ไม่ได้เป็นหวัดเลยแม้แต่ครั้งเดียว อาจารย์ปานเทพบอกว่าดำรงธาตุไฟสำหรับผู้สูงวัยโดยการใช้เครื่องปรุงที่มีรสร้อน อันได้แก่ขิงพริกไทยดีปลี อาจารย์ปานเทพบอกว่า3อย่างนี้การแพทย์แผนไทยและอินเดียเรียก ว่าตรีกระตุก แปลว่ารสร้อนทั้งสาม ท่านผู้ชมครับอาจารย์ประเทศบอกว่าขิงนั้นเป็นตัวแทนธาตุไฟสามารถช่วยเรื่องเกี่ยวกับปอด พริกไทยช่วยเสริมธาตุลมที่ไม่มีอะไรจะดีกว่าพริกไทยนะฮะ ทั้งสองตัว จึงเป็นการเสริมระบบคุ้มกันตัวเองที่ดีที่สุด ประการที่สองนะฮะใช้รสเปรี้ยวกัดเสมหะนำในช่วงฤดูหนาวได้แก่มะนาวมะกรูดมะขามป้อมใบมะขามน้ำนมราชสีสีคั่วพูดง่ายคือเสริมด้วยวิตามินซีที่สูงหรือตำรับยาการแพทย์แผนไทยเรียกว่าตรีผลามหาพิกัดโดยใช้พิกัด มะขามป้อมนำเด่นสุดวิตามินซีสูงสุดนะฮะ เมื่อป่วยเป็นไข้แล้วจะต้องใช้ยาฤทธิ์ร้อนไม่ได้ต้องใช้ยาฤทธิ์เย็นเข้าช่วย ก็เลยต้องใช้วิธีห่มผ้าให้เหงื่อออกงดอาหารดื่มน้ำร้อนแล้วใช้ยาฤทธิ์เย็นเช่นฟ้าทลายโจรหรือตำรับยาขาว นะฮะ แล้ววัคซีนเป็นคำตอบหรือเปล่าท่านผู้ชม วัคซีนไม่ใช่คำตอบท่านผู้ชม วัคซีนที่ได้ทำการฉีดกันไป ก็ไม่ได้ป้องกันโควิด-19 ได้ 100% เขาบอกว่า 70% อีก 30% ไม่ได้ป้องกัน ยังมีการแพร่เชื้อออกไปได้ตลอดเวลา และการฉีดก็อยู่ในช่วงเริ่มฉีดไม่ได้ครอบคลุมทั่วประเทศและทางออกเป็นยังไง ท่านผู้ชมจำได้หรือเปล่าผมเคยพูดว่าไง ผมเคยพูดบอกว่า ผมเนี่ยจะไม่ฉีดวัคซีน ทำไมผมจะไม่ฉีดวัคซีนท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับ ผมดูแลตัวผมเองดี ผมไม่ไปไหน โอเคอาจจะเป็นเพราะผมอายุ73แล้วคุณสนธิก็ไม่ต้องไปไหนนี่แต่ผมยังหนุ่มอยู่ผมเพิ่ง30กว่า40กว่า ประเด็นไม่ได้อยู่ที่หนุ่มหรือแก่ ประเด็นต้องรู้จักรักษาตัวเองไว้ก่อน สิ่งที่พวกคุณไปหรือสิ่งที่พวกคุณทำนั้น ส่วนใหญ่เป็นที่อโคจร ไปทำไมในช่วงนี้ ต้องเปลี่ยนวิถีชีวิตใหม่ ดูแลตัวเอง ผมทานน้ำขิงทุกวันวันละ 2-3 ถ้วย ผมเข้าห้องอบไอน้ำห้องซาวน่าเพราะผมเป็นคนชอบซาวน่า หมอจงซึ่งอยู่ที่กวางตุ้ง ซึ่งเป็นผู้ที่ค้นคิดเจอโรคอันนี้แล้วก็รักษาโรคอันนี้มาตลอดบอกว่าคนที่อาบน้ำร้อนมากๆโอกาสที่จะติดเชื้อไวรัสพวกนี้เนี่ย ลดลงไป 60% ผมไม่ได้อาบน้ำร้อน นะฮะ ผมอบไอน้ำร้อน นะฮะ ไอน้ำร้อนในห้องซาวน่าผมเนี่ย 92% แล้วก็ห้องอบไอน้ำผมห้องสตรีมผมเนี่ย52 ถึง 55 องศา นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ร่างกายผมได้รับการป้องกัน